ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Road Test วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Nissan ที่หลายคนรอคอย Nissan Navara 2026 รถกระบะที่ถูกพัฒนาใหม่ทั้งภายนอก ภายในและเทคโนโลยีการขับขี่ Navara ถือเป็นกระบะที่มีชื่อเสียงมายาวนานเรื่องความแข็งแกร่ง ความทนทานและสมรรถนะการลุยที่ไว้ใจได้การมาของรุ่นปี 2026 นี้จึงเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ที่ทำให้กระบะรุ่นนี้ทันสมัยและตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นทั้งในเมืองและการเดินทางออฟโรด เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Nissan Navara 2026 ถูกออกแบบใหม่ให้มีความสปอร์ตและดุดันมากขึ้น ด้านหน้ามากับกระจังหน้า V-Motion ดีไซน์โฉบเฉี่ยวที่เป็นเอกลักษณ์ของ Nissan โครงสร้างกระจังใช้วัสดุโครเมียมผสมสีดำด้าน เพิ่มมิติที่แข็งแรงไฟหน้า LED Matrix ดีไซน์เรียวพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเส้นที่คมชัดยิ่งขึ้นกันชนหน้าออกแบบใหม่เพิ่มช่องดักลมและการเสริมแผ่นกันกระแทกสีเงินช่วยให้รถดูบึกบึนและพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ด้านข้างของ Navara 2026 ใช้เส้นสายตัวถังที่ชัดเจนและคมเข้มมากขึ้น ซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่เสริมด้วยขอบพลาสติกกันกระแทกสีดำ หลังคาออกแบบให้ดูสปอร์ตลู่ลมกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว LED และระบบพับไฟฟ้ามือจับประตูมีทั้งแบบสีเดียวกับตัวถังและโครเมียมในรุ่นท็อป ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดตั้งแต่ 17 นิ้วไปจนถึง 20 นิ้วที่ให้บุคลิกแข็งแรงและหรูหราในเวลาเดียวกัน ด้านท้าย Nissan Navara 2026 มาพร้อมไฟท้าย LED Signature Design ใหม่ที่ส่องสว่างชัดเจนและดูทันสมัย ฝากระบะท้ายออกแบบใหม่ให้มีน้ำหนักเบา และเปิดปิดได้อย่างง่ายดายด้วยระบบ Soft Tailgate กันชนท้ายดีไซน์แข็งแรงพร้อมบันไดเล็กสำหรับขึ้นลงที่สะดวกมากขึ้น สปอยเลอร์หลังคาและไฟเบรกดวงที่ 3 เพิ่มบุคลิกความสปอร์ต เข้ามาภายในห้องโดยสาร Nissan Navara 2026 จะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและเทคโนโลยีที่ครบครัน ห้องโดยสารรองรับผู้โดยสารได้ 5 ที่นั่งเบาะนั่งใช้วัสดุหนังคุณภาพสูง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าและมีระบบระบายอากาศ เบาะหลังออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระดีขึ้น และมีพื้นที่กว้างขวางมากขึ้น พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังยังสามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ตามการใช้งาน แผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่หมดในสไตล์โมเดิร์น หน้าจอ Infotainment ขนาด 12 นิ้วแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบนำทางอัจฉริยะและการอัปเดตซอฟต์แวร์ OTA มาตรวัดดิจิทัลขนาด 10 นิ้วเต็มรูปแบบปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังดีไซน์สปอร์ตพร้อมปุ่มควบคุมครบถ้วน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังที่ช่วยให้ความเย็นทั่วถึงทั้งห้องโดยสาร ในด้านเทคโนโลยีเพื่อความสะดวกสบาย Navara 2026 มาพร้อมระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน พอร์ต USB-C และ USB-A กระจายทั่วทั้งห้องโดยสารระบบเสียงพรีเมียม Bose ที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับได้หลายสีช่วยสร้างบรรยากาศที่หรูหรา รวมถึงระบบกรองอากาศที่ช่วยลดฝุ่นและกลิ่นไม่พึงประสงค์ สมรรถนะการขับขี่ Nissan Navara 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.3 ลิตรพัฒนาใหม่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 200 แรงม้าและแรงบิด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่เน้นความนุ่มนวลและตอบสนองทันใจ รวมถึงมีเกียร์ธรรมดา 6 สปีดให้เลือกในบางรุ่นสำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มค่าและการควบคุมที่ดั้งเดิม ระบบช่วงล่างด้านหลังแบบ multi-link ในรุ่น 4 ประตูถูกปรับจูนใหม่เพื่อความนุ่มนวลและเสถียรภาพในการขับขี่ ส่วนรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อมาพร้อมระบบ 4x4 อัจฉริยะที่สามารถปรับโหมดการขับได้ทั้ง 2H 4H และ 4L รวมถึงมีระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการลุยทางออฟโรด ด้านความปลอดภัย Nissan Navara 2026 ติดตั้งเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อออกนอกเลน ระบบตรวจจับมุมอับสายตาระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังกล้องมองรอบคัน 360 องศาพร้อมมุมมอง 3D รวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันทำให้มั่นใจได้ว่าการเดินทางทุกครั้งปลอดภัยสูงสุด สำหรับราคาจำหน่าย Nissan Navara 2026 คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยที่ช่วงราคา 720,000 ถึง 1,250,000 บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ถือเป็นราคาที่แข่งขันได้ตรงกลางระหว่างคู่แข่งในตลาด และยังคงเน้นความคุ้มค่าทั้งในด้านอุปกรณ์ เทคโนโลยี และสมรรถนะการขับขี่ สรุปแล้ว Nissan Navara 2026 คือกระบะที่ถูกออกแบบใหม่ให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่และผู้ที่ชื่นชอบการลุยทางออฟโรดในเวลาเดียวกัน ดีไซน์โฉบเฉี่ยวทันสมัยภายในหรูหราเทียบเท่ารถ SUV สมรรถนะเครื่องยนต์ดีเซลทรงพลัง ระบบขับเคลื่อน 4x4 อัจฉริยะและเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับสูง ในราคาที่สมเหตุสมผลถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดสำหรับใครที่กำลังมองหากระบะใหม่ในปี 2026